สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง เป็นกล่องอะไรไม่รู้แต่เปิดดูก่อน ฉีกเลยนะ ไป ดูสิ เราจะมาเปิดดูกัน ตัวนี้อ๋อ โอ้ เป็นลาดนี่เอง อันนี้จะเป็น ส่วนอันนี้เป็น rose quartz อันนี้น่าจะเป็น amethyst ส่วนอันนี้น่าจะเป็น lapis หรือเปล่า ส่วนอันนี้เป็นก้อนหินสีเขียว แล้วก็อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นสั่งมาจาก ญี่ปุ่นหรือจีน เพราะญี่ปุ่นหรือจีนเนี่ย
ไม่รู้อ่ะใครให้หนูมาเนี่ย
ป้าผมเองป้าส้ม สวัสดีครับ อันนี้จะเป็นแร่ amethyst ที่ผมไปซื้อมาจากขอนแก่นนะครับ ส่วนนี้จะเป็นฐานรองที่เขาหล่อขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้มันจะต้องหล่อขึ้นมา แบบพอดีกับฐานเลย แต่ฐานมันหลวมไปหน่อยนะอันนี้ คือ อันนี้ น้ำหนักประมาณครึ่งกิโล ซื้อมาสักประมาณ1,000 กว่าบาท ครึ่งกิโล1,000 กว่าบาท น่าจะคุ้มอยู่ อันนี้ผมจะบอกเขาที่ผมรู้ก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นแร่ ไพไลท์ ส่วนอันนี้ แร่อันนี้ lapis อันนี้เป็น lapis อันนี้ amethyst อันนี้ทุกคนน่าจะรู้จัก ส่วนอันนี้ tiger eye ส่วนนี้จะเป็นก้อนหินสีเขียว สีเขียวนี่ สีชมพู rose quartz ส่วนอันนี้เป็น ก้อนหิน อันนี้ จะเป็นแร่นะคะบัดนี้ จะเป็น <coughs> ใสๆ ส่วนอันนี้ มาเป็นก้อนเลย มันจะเป็นแบบนี้ ไม่รู้กล้องโฟกัสหรือเปล่านะ อันนี้นะครับจะเป็นก้อนหินสีเขียวเหมือนกัน สีเขียว เหมือนกันนะคะสองอันนี้ สองนี้จะเป็นสีเขียว แล้วก็อีกอันที่เป็นสีเขียว อันนี้จะเขียว สดใหม่ เขียวสดใหม่ ส่วนนี้มันก็จะเป็นผลึกนะครับ นี่เป็นผลึก นี่นะครับ เรียงสีเป็นสี โทนร้อน นี่นะครับ อันนี้ต่อมาสีดำ ประเภทแรกสีดำ เอาวางไว้นี่ นี่ ให้มันไล่สีจะได้สวยๆ นี่นะคะ ส่วนอันนี้เป็นแร่สีเขียว มี5อันพอดีเลย นะคะ5อัน ส่วนอันนี้จะเป็นแร่สีม่วงม่วง ม่วงชมพูชมพู ล็อกสีม่วงก็จะอยู่ตรงนี้ รถคอร์ส แล้วก็จะนี่ เหลือสีเหลือง นี่คือสีเหลือง สีเหลืองนะ เสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ มีไม่เข้ากันอยู่แค่อันเดียว นี่คือสีฟ้า ส่วนอันนี้เป็นสี พวกนี้จะเป็นสี แบบอุ่นๆเนี่ย นี่เป็นสีแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็จะแบบเป็นแร่สีม่วงๆ ส่วนนี้จะเป็นแร่ที่มันอาจจะไม่เข้ากับอันอื่นนะคะ น่าจะส่งตรงมาจากญี่ปุ่น เพราะว่าดูจากภาษา หวังว่าจะไม่ใช่จากจีนนะ ตัวนี้ก็จะเป็น แร่ทั้งหมดที่ผมได้มานะครับ นี่จะเป็นหมดเลย นี่ผมมีอันนั้นอยู่ เป็นที่ปิดฝาแต่ฝาค่อนข้างจะเก่าหน่อย มันจะมีรอยอยู่ พอปิดแล้วหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ แต่เวลาถ้าปิดถ้ามันร่วงนะ แล้วฝามันจะหลุดออกมาแล้วมันก็จะร่วงหมดเลยอันเนี้ย แต่ดีนะที่ข้างในมันมีโฟมกันกระแทกอยู่ ไม่น่าใช่โฟมและฟองน้ำแหละ นี่น่าจะเป็นฟองน้ำอยู่ข้างใน แล้วคือ แบบตรงเนี้ย จริงมันต้องทำดีๆหน่อยถึงมันจะเข้า นี่ในรูปร่างกล่องก็จะเป็นสีเขียวทำจากกระดาษ ส่วนตรงนี้อาจจะเป็นพลาสติกก็ได้ฟังจากเสียงเคาะ ส่วนตรงนี้อาจก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน แร่ทั้งหมด แล้วก็ amethyst อีก1อัน บ๊ายบายนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ